สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
วันนี้หนูพวกหนูจะมาทำเกี๊ยว
เกี๊ยวลวก
อาตามฟามาลี สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
วันนี้หนูพวกหนูจะมาทำเกี๊ยว
เกี๊ยวลวก
ลวก
มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเกี๊ยวกับหมูค่ะ
มี หมู นะ
หมูสับหรือหมูเด้งก็ได้ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวแม่จะให้อิมอิมกับพี่ตุ้นห่อเกี๊ยวเลยตามใจชอบเลยนะ อ่ะ ว่าแล้วก็ลงมือ
นี่แบบนี้นะ
ใส่หมูนิดหน่อย
นิดหน่อย
อ่า จึ๊บ จะทำไงคะ
ใส่หมูไว้ตรง ต่อไปก็จุ่มน้ำนะคะให้หมดทุกที่นะคะ
อืมเกี๊ยวซ่าค่อยๆห่อ
กินให้หมดทุกที่เลยเหรอคะ ทำไง อ้าว แล้วก็วาง อ๋อ อันนี้เราก็จะปล่อยให้เด็กๆทำพับเป็นรูปต่างๆตามใจชอบเลยนะคะ แต่ว่าต้องปิดรูให้ทำไม
สนุก
สนิท ทำไมต้องปิดให้สนิทคะ
เดี๋ยวหมู
เดี๋ยวน้ำเข้าไป
เดี๋ยวหมูไหล
เดี๋ยวน้ำเข้าไป
เออเดี๋ยวหมูไหลออกมา
น้ำเข้าไปน้ำก็จะทำให้หมูไหลออก
โอ้ ว่ามีหลายแบบเลยนะคะ ตอนนี้หลายสไตล์เลยนะ
แม่น่ารักไหม กินก่อนสิ แล้วก็พับอย่างนี้ แล้วก็ มา
แดงๆอือฮึ
แม่ ตอนนี้เราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ
นี่ก็คือพริกกับกระเทียมผสมกันนะครับ
ขั้นตอนต่อไปเราก็เทอันนี้ใส่ลงไปในนี้
อะไรคะพี่ตุล
น้ำปลา
ต่อไปเราก็เทใส่น้ำแล้วก็เอาน้ำมะนาวมาบีบใส่แก้วนี้นะคะ
แล้วก็
แล้วเราก็เทลงไป ต่อไปเราก็ใส่น้ำตาลลงไปในนี้เลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
เราก็คนจนกว่าน้ำน้ำตาลจะละลายเลยนะ นี่เราก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะครับ
เราก็จะไปลวกกันเลยค่ะ
ขั้นตอนนี้ต้องให้พ่อแม่ช่วยด้วยนะครับ เราก็จะคีบลงไปเลยนะครับ อันนี้ลูกอม
เราจะรู้ได้ไงคะว่ามันสุกแล้ว
มันจะไม่รู้อ่ะ
มันจะเป็นยังไง
มันลอยเหรอ
อ่า มันจะลอย
อันนี้อ่ะ
แล้วเกี๊ยวก็จะเป็นใสๆใช่
ต้องนิ่มด้วย
มันถ้าเราตอนแรกมันจะเป็นสีแป้งๆใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่ เนื้อ เนื้อหมูต้องต้องต้องแข็งห้ามนิ่ม
อืม
ถ้านิ่ม
อ่า
ถ้านิ่มมันก็จะไม่สุกแล้วเราก็จะกินเนื้อหมูดิบ
อ่า แผ่นเกี๊ยวมันจะใสแล้วมันก็จะลอยขึ้นมานะคะ เด็กๆ
อันนี้ก็เหมือน
ต้องรอให้มัน
อันนี้เริ่มลอย อันนี้ลอยแล้ว
อือฮึ
มันเริ่มจะได้
ที่มันลอยได้เพราะว่ามันมันมันไอ้นี่ไอ้นี่มันอยู่ข้างล่างแล้วมันดันกัน่อยู่
ใช
บางอันมันมันมันไอ้นี่ มันโดนบังเพราะว่ามันมีอัน
อ่า
นะ
นี่ได้ยัง
อ่าอันนี้เดี๋ยวเราเอาขึ้นนะคะ
นี่เหรอ เดี๋ยวเราก็จะเอาเกี๊ยวทั้งหมดเนี้ยไปคลุกกับกระเทียมเจียวนะคะ เพราะว่าจะได้มันไม่ มันจะได้ไม่ติดกัน
ว้าว จะกินกันแล้วนะ
อ่า อิมของอิมจะจิ้มกับน้ำเจียว น้ำจิ้มเกี๊ยวซ่า
อืมอืม
อืมเป็นไง
อ่า
อร่อย อ่ะพี่ตุ้น
หนูก็จะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับอืม
อืม
อยากกินมั่งจังเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
อ่ะอ่ะให้อิ่มแล้ว
เอางำงำงำอร่อยจุงเว้ย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อาตามพาวาเล่